สวัสดีท่านผู้ชม นี่ยายมงสิพามาเฮ็ด ซุปเนื้องัวใส่บักม่วง เนื้องัวตากแห้ง แล้วก็มาต้มปิ้งฟักมุ่นๆแล้วสิมาตำ ใส่บักม่วงพี่น้องใส่ผักหอม กินกับผักพี่น้อง ผักกระถินอ่อน พี่น้องผักกระถินอ่อน ผักอีเลิศ ใบบักกอกพี่น้อง กับใบบักกอกกับบักม่วง เดี๋ยวยายมงสิพามามาซุปเบิ่ง ซุปซี้นเด้อพี่น้องเด้อ ซุปซี้นงัว สมัยโบราณพี่น้อง ซุปเนื้องัวสมัยโบราณ แต่เก่า ใส่บักม่วงเข้าไปนำพี่น้องตำพร้อมกัน ตำให้แหลกเข้ากันพี่น้อง ตำเนื้องัวให้แหลกเข้ากัน กับบักม่วง ตำให้มุนเข้ากันพี่น้อง ให้บักม่วงกับเนื้องัว มุนนุ่มเข้ากัน ตำไปโดนๆเนื้องัวสิผุขึ้นพี่น้อง บักม่วงบักม่วงผุขึ้น ปรุงเคียงปรุงเข้าไปพี่น้อง นัวแหลกแล้ว ใส่พริกเข้าไปพี่น้อง ใส่พริกเข้าไป
ไม่ยังหาม
ใส่ข้าวคั่วเข้าไปพี่น้อง
อีหยังล่ะ
ฮะ ไผว่าหยัง
เอิ้นเอิ้น กินแล้วบ่ยา
น้ำปลาร้าพี่น้อง
กินมันตรงเวลาเด้อหามเอ้ยมันจังเป็นยาเด้
น้ำปลาร้า น้ำปลาพี่น้อง
โทรมาเว้าโลดโทรออกมาเว้าน้ำยาย
ใส่หอมเข้าไปพี่น้อง หอมแดงกับหอมต้น แซ่บ
ยาไปไอ้แม่ก็กินไม่ไหว โอ้ย
ตำเข้ากันพี่น้อง ไปมาดูน้ำพี่น้อง ได้จะข้าว พี่น้อง แล้วแล้วซุปเนื้อเฮา ซุปเนื้อสมัยโบราณ พี่น้อง มายายกินข้าวเลย ยายไม่กินข้าว
โอ้ย แม่อยู่
แล้วละพี่น้อง ซุปเนื้อสมัยโบราณเฮาแต่เก่าๆ ซุปเนื้อใส่บักม่วง กินกับผักพี่น้อง ซุปเนื้อสมัยโบราณเฮากินกับผัก ยอดผักกระถินอ่อน ซุปเนื้อใส่บักม่วง มาพี่น้องมากินน้ำกัน
นั่งกินกัน เฮ็ดแล้วล่ะ
มาพี่น้องมา ขอน้ำกัน พี่น้องกับข้าวฮ้อนๆ
เดี๋ยวของว่างลงอีก โอ้ยเหนื่อยเลย
พี่น้องมาเด้อ เอาไปกรอกน้ำพี่น้อง อืมแซ่บพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ
ยายมงบอกไปไปที่ จากว่าจากตัวย่างไปย่าง บ่อย่าง
พี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องเด้อ ใบประกอบ